น้อง เพราะฉะนั้นก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ขอให้คำสัญญาการคมนาคมระหว่างจังหวัดการคมนาคมภายในสงขลาต้องไร้รอยต่อภายใต้ชื่อนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์แน่นอนครับพี่น้อง แค่นี้เองสิ่งที่เราต้องการที่จะมาทำให้กับพ่อแม่พี่น้องถือว่าเป็นปฏิญญาหาดใหญ่ที่เราสัญญากับทุกท่านภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าการเมืองดีปากท้องดี การเมืองดีปากท้องดี การเมืองดีปากท้องดี และแล้วเราจะหักเสาไฟฟ้าด้วยกันและเข้าสู่อนาคตใหม่ของพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาภาคใต้และประเทศไทยไปด้วยกันครับพี่น้อง เหลือเวลาอีกไม่หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ ผมขอเรียกร้องให้พี่น้องทุกคนอย่าแผ่ว อย่าประมาท และอย่ากระพริบตา เวลาที่เหลือผมในนามหัวหน้าพรรคมีแต่จะเร่ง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 เข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลาทุกคน และในเมื่อเราจุดไฟกลางสายลมติดแล้ว คนที่มีอำนาจอยู่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาย่อมไม่พอใจ เมื่อแข่งขันกับเราไม่ได้เขาก็ย่อมสาดโคลนมา ใช้วิชามารต่างๆนานา แต่ผมขอบอกกับพวกเราว่า โคลนสาดโคลนไม่ช่วยอะไร ความมืดไล่ความมืดไม่ได้ ความสว่างเท่านั้น ที่จะทำให้สงขลาเปลี่ยนไป เวลาที่เหลืออาจจะยาก แต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันสามัคคีกันอย่างทุกวันนี้ผมขอสัญญาครับ ว่าเราจะมาเปลี่ยนแปลงสงขลาไปด้วยกันเปลี่ยนแปลงภาคใต้ไปด้วยกัน และมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อย่าดันกันเข้ามานะครับขออนุญาตพี่น้องนะอย่าดันกันเข้ามานะครับอย่าดันนะ อ่ามาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วก็ไปติดตามรูปกันได้ในเพจพิธา สิ่งที่เราต้องการครับทุกคนครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ทำทะเลดาวไปด้วยกัน อย่าดันกันนะอย่าดันข้างหน้านะ เปิดทะเลดาวกันขึ้นมาครับ อ่าถ่ายภาพร่วมกันนะครับทุกคน
เชิญทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
อ่าระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ